ค่ะไหวไหมคะย่าหนิงไหวค่ะ
กกอกสเตชันสวัสดียามเย็นค่ะ
หน่อยนะคะ
เย็นนี้มาชมความคืบหน้าของการสร้างร้านของน้องมาต่อย Channel นะคะ ว่าวันนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะคะ เมื่อเช้าเป็นการรื้อเนาะ รื้อหลังคาโครงสร้างที่เป็นไม้ออกนะคะ วันนี้ทำเป็นอลูมิเนียมเป็นเหล็กมุงหลังคาใหม่ คนที่ช่วยอยู่ข้างบนเสื้อเขียวๆก็คือลุงพลนะคะ ลุงพล ลุงพลช่วยช่างพง มุงหลังคาค่ะ เห็นไหมคะลุงพลมีน้ำใจเสมอนะคะ
ทำได้อ่าค่ะอ่านไม่ทันลุงพลอ่าค่ะให้กดจ้าให้กดให้แล้วค่ะค่ะสู้ๆไลฟ์ลุงพลทำเสร็จแล้วดันสองพันนะคะดันลุงให้ถึงสองพันนะคะ ค่ะ ค่ะ คุณแพ้ลาวค่ะ ค่ะโอ้หัวใจโอ้โหรวยเลย สีม่วงแล้วนะคะดันลุงให้ถึงสองพันถึงสองพันนะคะ อ่าค่ะค่ะ ค่ะจ้าสวัสดีโยนอ่าอ่านเร็วๆอ่านไม่ทันอ่านไม่ทัน สวัสดีค่ะจ้า ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะลุงอยู่บนหลังคาตอนนี้ลุงกำลังจะทำให้มันเสร็จก่อนมืดนะคะ
พี่โพ
จะเสร็จหรือไม่เสร็จเนาะลุงเอ๋ย
พี่โพว่านว่านเอามาผิงไงอยู่
อ่าค่ะ
เอากองคอย
ค่ะ สวัสดีย่าหนิงสวัสดีค่ะ
กองสองพัน
ค่ะลุง ลุยลุยจ้าลุง
นี่ไกลได้ว่านี่เอาเอาระดับนี้เลยนะ
อ๋อค่ะเร็วเร็วมากนะคะลุงระวัง
ทางยันเมทนาย
เนาะแน่นเด้อจ้า ค่ะลุงระวังอยู่นะคะ
พอมันจุ่มเดียวไรเพราะยานมันสัญญาณมันมีนั้น
ตาเทียมโอค่ะ เร็วมากเลยค่ะโอ้ทีพิมพ์มา
ดูหันมันสองตัวตัวน้อยนะครับ
ค่ะนะคะ
ไม่ได้ใช้สัญญาณใช้ Wi-Fi เอ้ยถ่ายคลิป
ฮะ
ถ่ายคลิปไม่เกี่ยว
นะคะให้ถึงถึงสองพันนะคะ
มันเขียวอยู่ไหน
เห็นเห็นเห็นอยู่บ่โห
เห็น
ระวัง
แจ้งอยู่บ่
แจ้ง
แจ้ง แจ้งคือตาตะกแตนนี่
ไม่ตกหรอกค่ะ
เพราะเพราะว่าลูกน่ะมันมันมันอยู่ในเหลี่ยมตัวนี้นะมันก็เลยอันนั้น
ครับสวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับ ตอนนี้ มาดูลุงพลกำลัง
แล้วเอาเอาเราเอามาหนีบ่
มุงหลังคานะครับ
เอาไปบ่
เอาเอาเอามานี่ก็ได้ครับ ว่าจะตั้งไอ้จุดจุดโฟกัสให้มันเห็นแน่
จะไปทางไหนหนอยายแตนเมื่อแล้ว โอ้ยยายแตนเอาจะเอาเมื่อรถไปเลยจะเอาเงินมาให้มัน
ไปเรื่อยๆลุงคงทำไป อมยิ้มไปเหรอ ค่ะ นะคะ
ต้องไปทางไหน
หันใจค่ะ ชายค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ผมเลยเห็นที่บอก
ย่าหนิงอ่านเก่งค่ะ ย่าหนิงอ่านเก่งแล้วนะคะนี่ก็คุณวายนะคะหัวใจสีแดงนะคะ
โห เออไกลๆแน่ เอาหุบขาให้มันขึ้นให้มันสูงแน่โก็
คุณแมวนะคะพันหกร้อยแปดสิบเก้าแล้ว
นี่นี่นี่เป็นงานนั้นดันตัวกลางนะขึ้นน่ะ
พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่แล้วนะคะ นี่ค่ะดันดันให้แล้วค่ะจ้าดันลุงหน่อยค่ะ
ตัวแกนกลางน่ะ ไม่ได้เขา
ถึงสองพันนะคะให้ลุงถึงสองพันนะคะ
เออมีฉันเอาไว้สำนั้นละจ้ะพวก
ระวังสายไฟนะคะ
เออหันไปพวก
จ้า คุณอรวรรณค่ะ อ่าจ้าสู้สู้ค่ะ
บ่เห็นแล้วมันบังไหนนี่
จ้า
เอาเป็นมึงเก้าก็ได้จ้ะเห็นหน้ากลางพี่
ดีจ้าย่าหนิงค่ะ
มันไม่เห็นเผือเลยอันนี้นะ
พอ
มันมีเห็นได้อยู่นี่น่ะไปไว้มองเก้าเพิ่นน่ะดีแล้ว ค่อยเบิ้งน่ะมันเห็นหมดเลยทั้งลุงทั้งเจ้าน่ะดอนนั้นน่ะ
อืม
เออเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวเออ
ถ้าไม่เสร็จช่างคงไม่ได้
นั่นละลุงเห็นเลย
อ่าเข้าบ้านเมียสั่งไว้
จะจะเลยจะจะเลย
ค่ะคุณเจมส์ค่ะคุณบุญรัตน์ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
มันไม่เห็นเผือ
ทำเสร็จแล้วค่ะพันเจ็ดแปดสิบเจ็ดสิบแปดแล้วค่ะ ค่ะโอ้ลุง จัดไปจัดไปอีก ค่ะคุณอัดเดชค่ะค่ะฝนจะตกแล้วระวังเนาะน้อยนะ ค่ะย่าหนิงสู้ๆจ้าขอบคุณนะคะคุณจันทนาค่ะไปค่ะคุณบัวค่ะสวัสดี ย่าหนิง เอฟ ซี จาก ออสเตรเลียจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณยายรัตา
คืนนี้จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ มาดูผลของพรุ่งนี้เช้าค่ะ
บ่เห็นเจ้าเด้อเห็นแต่รับผู้เดียวเด้อ
ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะสวยงามแค่ไหนเนาะ
เออ
อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ค่ะ มาชมกันนะคะ ความสำเร็จของการมุงหลังคาร้านค้าน้องมาต่อยชาแนล ดีใจด้วยนะคะ ได้ร้านใหม่แล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับกกอกสเตชันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ